สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กินตำอ่าขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะตำขนมเส้นเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้กินตำส้มมื้อนี้กินตำขนม เส้นค่ะพี่น้องขนมจีนค่ะพี่น้องจ้า ใส่ตำใส่หยังตำใส่กุ้งคือเก่าค่ะพี่น้องแล้วก็กินกับไป อันนี้ผักเด้อค่ะเด้ออันนี้ผักชุบไอ้ นักเก็ตผักเด้อค่ะเด้อแล้วก็ผักสลัดค่ะ โอ้ยหิวค่ะพี่น้องค่ะขนมเส้นเป็นเส้นดีๆพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เส้นยาวๆพี่น้องเส้นยาวดีอยู่ กินกับโคกเด้อค่ะเด้อกินโคกก่อน ซิมก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ซิมก่อนก่อนจะเว้าอีหยังอ่ะพี่น้อง หิวแห้งค่ะพี่น้องจ๋า อืม แซ่บซิมอีกคำก่อน อืม เยี่ยมยอด ขอใส่มือแล้วพี่น้องจังถนัด ขอใส่มือเอาบัดที่เนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้ยายเกสิเว้าเรื่อง นักแสดง จูโล่งเด้อค่ะเด้อตัวละครเรื่องจูเอ่อ ยังก่อนล่ะ สามก๊กจูโล่งค่ะพี่น้องค่ะ มีคนคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อสองคนค่ะ ว่าให้พูดเรื่องจูโล่งก่อนว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะอีกคนหนึ่งให้พูดเรื่องอ่ะติวยี่ จูโล่งก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวกินก่อนยังเว้าพี่น้อง กินไปน้ำเว้าไปน้ำเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง อืม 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 กินอิหยังกับบ่แล้วส้มตำพี่น้องจ๋า กินเบิดซุอย่างซุแนวหรอ เกี่ยวกับตำตำอะชอบเบิดตำขนมจีน ตำกุ้งตำปลาหมึกตำขนมเส้น เกี่ยวกับตำแซ่บแซ่บเบิด อืม อืม แซ่บแซ่บ มาจ้ะมามา ตำขนมเส้นใส่กุ้ง ใส่เส้นหมูน้ำหน่อยนึง ผักค่ะพี่น้องคะเป็นข้าวโพดเป็นผักเป็นแครอทเป็นอีหยังสินะเป็นผัก อืม มันเนื้อสัตว์ผัก เริ่มบอกแล้วเด้อพี่น้องจ้าปะที่นี่ บอกถึงอันพอตอนนั้น จูล่งเป็นนักรบของอืมท่านเหล่าปี้เนาะค่ะเนาะเว้าตอนที่เพิ่นไปช่วยเหลืออันลูกเหล่าปี้น่ะพี่น้องคะอาเตาน่ะ พอตอนนี้ล่ะมันจังสนุกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเสร็จแล้วพวกเจ้าไปหาเบิ่งเด้อจะได้เข้าใจ พิมพ์ในอินเทอร์เน็ตเลย จูล่ง ตอนที่ช่วยเหลืออาเต้าน่ะ ลูกของเหล่าปี้น่ะลูกชายเพิ่นน่ะ ของเหล่าปีน่ะพี่น้อง หารเป็นหมื่นเป็นพัน เพิ่นพาออกมาได้ เอาน้องอาเต้า มาใส่ข้างหน้า ทหารโจโฉ ตันทางไว้บ่ให้เอามา สิขาตายนะพี่น้องคะนั่นล่ะ แล้วพาฟันออกมาได้ เก่ง ก็เปรียบเสมือนลุงพลล่ะ ไปขึ้นแล้วไปขึ้นไปตามหาน้องไปขึ้นไปตามหาชมพู่อยู่ภูเขาเป็นบ่ล่ะพี่น้องคะ หอบศพลงมานะ นั่นล่ะเป็นวีรบุรุษคือกันนั่นล่ะพี่น้องคะ อันนั้นวีรบุรุษลุงพลเนาะอันนี้วีรบุรุษอัน อ่าจูล่ง แบบว่าไงว่าเราบ่รังเกียจหลานน่ะ ขนาดหลานแบบว่า หมอวาเนาะค่ะเนาะหมอวามันเป็นอัน มีกลิ่นออกมาแล้วอย่างสินะ เรายังบ่รังเกียจค่ะแล้วนั่งรถไปกรุงเทพนำ อืม พ่อหลานน่ะ คือจูล่งล่ะค่ะพี่น้องคะ จูล่งกับร่วมสาบานเป็น น้องของเหล่าปี้ ไปตามหาหลานเพราะว่าตอนที่โจโฉ มาตีมันบ่ค่ะพี่น้องคะสู้กันน่ะแต่พ่ายไปน่ะไปกระจัดกระจายคนละหม่อง ภรรยาของคุณ เหล่าปี้ก็ไปทางนึง เหล่าปี้ก็ไปทางนึงแล้วก็ จูล่งก็ไปทางนึงเพราะจูล่งหา ภรรยาเพิ่นบ่เห็นน่ะภรรยาเหล่าปี้น่ะพี่นางเนาะเอิ้นน่ะ พี่สะใภ้น่ะ ได้มาตัวนึงขี่หาเลย ขี่ไปทางไอ้ โจโฉอยู่พุ่นล่ะค่ะจนคนเข้าใจผิดที่แรกก็คนก็เข้าใจผิด คล้ายๆน่ะ ว่าจูล่งก็สิไปเข้าร่วมตัวกับไอ้โจโฉว่าซั่นพี่น้องค่ะพอเราขี่ขี่มาไปทางโจโฉบ่พอเราสิไปหาพี่นางพี่สะใภ้ เออ แต่ว่าเล่าปี่นี่เป็นคนแบบว่า จริงใจค่ะเราบ่เชื่อ เราบอกไม่เชื่อว่าซั่น เราว่าบ่เชื่อว่าซั่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พอเสร็จสรรพแล้วจูโล่งเลยไปตามหาพี่นางพ่อ พี่นางก็ย้านว่าอันน้องชายเอ้ยน้องอัน ผัวอันน้องสามีนั่น สิพามาบ่ได้แม่นบ่พี่น้องค่ะเราเลยโดดลงอันบ่ เราเลยเอาตะลูกไว้ ลูกอันน้องอาเต้าน่ะ จูโล่งเลยได้เอาลูกมานะคะพี่น้องค่ะก็บ่มามาก็บ่มาง่ายเด้เพิ่นต้องสู้กับสู้กับทหารโอ้ยเยอะแยะเป็นพันพี่น้อง อืม บ่ผิด มันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอืมพี่น้อง วันนี้โจโฉเห็นค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นนั่งเบิ่งเขาสู้กันแม่นบ่ จูโล่งผู้เดียวทหารเพิ่นเป็นแสนน่ะ สู้จูโล่งบ่ได้แม่นบ่เพิ่นอยากได้เขามาอยู่นำบัดทีนี้ ที่แรกเพิ่นบอกให้เขาว่าบ่ให้จับตายให้จับเป็น ทหารมันก็ตายเป็นหมื่นเป็นหมื่นขึ้นละบัดทีนี้เอาไปมาเพิ่นก็เลยบอกให้เขาค้าบัดทีนี้จากพี่น้องขาสู้เขาบ่ได้นะคนเดียวอ่ะสู้เป็นหมื่นเป็นพันอ่ะหมื่นอ่ะ หั่นละ แล้วสาวเราจับตัวเราบ่ได้ ก็เลยไปก็เลยไปสมทบกันกับ ไอ้ เอ่อเตียวหุนแล้วล่ะก็ที่ทาอยู่อันปากทางนั่น ก็แล้วไปพ่อก็เลยไปพ่ออันท่านเอ่อเล่าปี้นี่แหละพี่น้อง อืม ก็ยังยกลูกเรายกลูกเล่าปี้ให้เพิ่น ยกให้เพิ่นนั่งสิพี่น้องขา พอเล่าปี้ได้ลูกมาแล้ว รับลูกมาแล้วโยนลูกทิ่มมาย่างแห้งเลย เป็นหยังจังว่าโยนลูกทิ่ม เพราะว่า เราอ่ะ เสียดายอ่าเสียดายไอ้ท่านอ่าจูโล่งน่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นนักรบที่แบบว่า ที่เก่งที่สุดที่สามารถแบบว่าทำการใหญ่ได้นะพี่น้องคะเพราะว่าเล่าปี้นี่เพิ่นจะบ่เลือกเอาอ่าครอบครัวเอ่อบ่แม่นบ่เลือกเอาส่วนตัวนะพี่น้องคะเพิ่นจะเลือกเอาส่วนรวมนะ ไอ้ของเพิ่นเนาะพี่น้อง อืม เราบ่ตายดอกโยนแห้งซื่อๆ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง ลุงป้อมก็ขึ้นไปเอาหลาน ท้องเขาคือกันล่ะ อืม บ่แตกต่างดอกพี่น้องจ๋าความซื่อสัตย์ ลุงพลก็ซื่อสัตย์ต่อญาติครอบครัวไงซื่อสัตย์ต่อญาติพี่น้องน่ะ เล่าปี่ก็สิ เป็นป้าแตนซะเนาะค่ะเนาะ อืม อืม แซ่บๆมาเด้อ พอข่อยบอกคร่าวๆให้เบิ่งแล้วไปฟังให้ฟังแล้วก็ไปเปิดเบิ่งเด้อพี่น้อง มันม่วนอีหลีอยากให้เบิ่ง เปิดขึ้นมาตื่นเต้นเลยพี่น้องค่ะ ชอบเลย มีสาระนำ มีสาระ ให้ข้อคิดหลาย เขาสิได้พิจารณาถึงนะผู้ใดไปเบิ่งก็สิได้รู้ สิให้เราเป็นมีข้อคิดหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องจ๋า เบิ่งข่าวก็เบิ่งแบบให้มีสตินะ เพราะว่า คดีชมพู่เนี่ย เบิ่งแล้วคือสิจับบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นหยังเนาะอันนี้ยายคิดคิดเอาเอง ทำลายหลักฐานดีโพด หลักฐานบ่เจ็บบ่เหลือเลยหลักฐานเห็นแต่ของน้องชมพู่ของคนอื่นบ่เห็นนะ ทำทำลายหลักฐานได้ดีคนร้ายนะเก่ง แสดงว่าคนร้าย มีความรู้อยู่คนคนร้ายนะคิดว่ายายคิดว่ามีความรู้อยู่คนคนร้ายนะทำลายหลักฐานได้ดี พอ เอาตัวตะขาดได้กินทั้งเว้าต้องเป็นหยังหรอกเนาะ มาเฮ็ดคลิปทีเดียวทั้งกินหล่นนะ หาเฮ็ดหลายคลิป เพราะว่า หมอเพิ่นออกมาเว้าแล้วค่ะพี่น้อง หมออันตรวจน่ะ หมอตรวจบอกว่า หลักฐานน่ะเจอแต่ของน้องชมพู่ คันแม่นว่าหมอเพิ่นมีหลักฐานเพิ่นเขาออกมาแต่โดนแล้วพี่น้องจ๋าอืม ถ้าแม่นลุงพลเป็นคนผิดน่ะเพิ่นจับไปแต่โดนแล้วเพิ่นบ่ปล่อยไว้โดนปานนี้ ว่าเพิ่นบ่มีหลักฐานหลักฐานน่ะถูกทำลายไปเบิดแล้วมันบ่มีหลักฐานค่ะพี่น้องมีแต่ ดี เอ็น เอ ของน้องชมพู่มันบ่มีของคนอื่นมาปะปนไงเออ นั่นล่ะค่ะ ต้องทำความต้องแบบ คนร้ายก็ต้องล้างดีเฮ็ดความสะอาดน้องดีแหละเนาะงั้นเอาน้องไปวางไว้หั่น อืมเอาล่ะพี่น้อง ถ้าคิดว่านะ ถ้าแม่นลุงพลเป็นคนเฮ็ดน่ะเราคงจะบ่ไอ้ทิมเอ่อเราคงทิมหลักฐานไว้แล้วเพราะว่าลุงพลเราก็บ่ได้ ฉลาดไอ้แบบว่าบ่ได้แบบว่าลึกลับปานนั้นนะ แม่ลุงพลลึกลับเก่งปานนั้นแม่นบ่ แล้วก็ต้องเอาความรู้ของเราเนี่ย ไปทำงานทำการสร้างบ้านในหลังใหญ่หลังโตแล้วแม่นบ่พี่น้องจ๋าแม่นบ่พี่น้องคิดซอยกันอืม พอลุงพลเราเป็นคนธรรมดาค่ะพี่น้อง คนมาทำน้องชมพู่บ่ธรรมดาคิดว่านะ จะได้มีคนมีความรู้เติบ คันบ่มีความรู้นะถิ้มหลักฐานไว้แล้ว อืม หลักฐานไว้อย่างจากแนวเลยค่ะพี่น้องค่ะหมอออกมาเว้าค่ะ พ่อตาไอ้ ดี เอ็น เอ ของน้องบ่มีของคนอื่น เมียนหลักฐานไว้ดีอย่างขนาดนะ ถ้าสิปิดคดีหรือว่าสิแห่งคดีอิหยังก็ซ้ำเนาะค่ะเนาะ ให้เฮ็ดให้ลุงพลเป็น หายจากผู้ต้องสงสัยก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แม่นบ่ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ อันนี้ก็แซ่บๆพี่น้อง ผักน่ะ กุ้งพี่น้อง <coughs> สรุปย่อๆจูโล่งคือเป็นคนคือเป็นคนดีนะคะพี่น้องคะ จูโล่งที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้านาย แล้วก็ฮักเจ้านายซื่อสัตย์ เก่ง เป็นคนโอบอ้อมอารีเป็นคนดีนะพี่น้องคะเป็นคนอยู่ในศีลธรรมน่ะนะเป็นคนดีน่ะล่ะ นั่นแหละ สรุปแล้วนะ คือว่าจูโล่งทหารเอกคนนี้ไปซอยลูกอ่า อ่าท่านเล่าปี่ออกจาก ข้าศึกกันนะครั้งนั้นนะออกออกไปเอาลูกเล่าปี่มาให้นะ ชื่อเพิ่นก็เลยเลื่องลือไปไกลนะคะพี่น้องคะสำหรับคนเดียวสู้รบกับทหารเป็นหมื่นๆได้นะทหารโจโฉนะพี่น้องเอาละค่ะ ไปเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ให้ฟังคร่าวๆแล้วไปเบิ่งโลดพวกเจ้าไปเบิ่งเอาเองมันจั่งสิม่วนกว่าข้อยเว้าอีกมันจะได้เห็นภาพนะข้อยเว้ามันบ่เห็นภาพพวกเจ้าไปเบิ่งไปเขียนชื่อแล้วก็ไปจดไปเขียนแล้วในอินเทอร์เน็ตน่ะ สามก๊กน่ะ จูโล่งว่าซั่นมันก็สิมาเลย เออ ผ่าด่านช่วยอาเต๋านั่นน่ะ เขียนวางซั่นล่ะมันมาเบิด เจ้าเลือกเบิ่งแล้วบัดนี้น่ะ เจ้าสิเข้าใจเบิ่งทีละตอน มันดีอยากให้เบิ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคดีเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าตำรวจสรุปออกมาแล้วบ่มีผู้ใดอั่นเพี้ยนผิดต้องน่าสงสัยนั่นน่ะ ยายคิดอะคาดว่าผู้ต้องน่าสงสัยก็มันมันคาดเนาะค่ะเนาะ ต้องเขาเอิ้นว่าประมาทบ่ค่ะพี่น้องคะประมาททำให้ลูกเสียชีวิตบ่ที่เราบ่เบิ่งลูกน่ะเพราะลูกเป็นเด็กน้อยอยู่เด้พี่น้อง ปล่อยลูกไว้แล้วให้ลูกเล่นอินเทอร์เน็ตแม่นบ่ลูกเสียชีวิตไปน่ะบ่รู้ว่าตำรวจเพิ่นสิคิดจั่งใดนะคะพี่น้อง แต่ว่ากฎหมายทางบ้านข่อยเด้อค่ะเด้อทางประเทศข่อยอยู่เนี่ยพ่อแม่ติดคุกไปเฮ็ดกรณีแบบนี้น่ะคันพ่อแม่ติดคุกค่ะแม่นบ่ได้ฆ่าก็ตามพ่อแม่ติดคุกหมายความว่าประมาททำให้ลูกเสียชีวิต เพราะว่าเด็กน้อย อายุส่ำนั้นสิอยู่คนเดียวบ่ได้อยู่ประเทศข่อยอยู่นะคะพี่น้องมันต้องมีพี่เลี้ยงมาเบิ่งหรือว่าจ้างคนอื่นมาเบิ่งให้มื้อที่เราบ่อยู่บ้านนะเด็กน้อยอายุส่ำนั้นเด้อายุสิบสามสิเบิ่งอายุน้อยๆส่ำนั้นบ่ได้ค่ะผิดกฎค่ะผิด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 กฎหมายนะอยู่ทางนี้บ่ได้พ่อแม่เป็นผู้ติดคุกล่ะประมาทบ่ได้ค่ะพี่น้องแล้วก็เด็กน้อยส่ำนั้นเบิ่ง YouTube บ่ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับบ้านยายกิจเด้เบิ่งเบิ่งบ่ได้ค่ะเบิ่งก็มี YouTube ของเด็กน้อยแล้วก็ต้องผู้ใหญ่ดูเบิ่งคอยดูแลกำกับนำห้ามออกจากกักลูกย้านลูกกดไปทั่วทั่วทั่วแดนนะบ่ได้ค่ะตำรวจบ่ให้เฮ็ดตำรวจบ่ให้เบิ่งความแบบรุนแรงก็บ่ให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสำหรับอยู่นี่เด้อค่ะเด้อพ่อแม่รับผิดชอบพ่อแม่ติดคุกแทนลูก ประมาทนะทำให้ลูกเสียชีวิต เพราะว่าเอาลูกไปไว้จั่งซั้นแม่นบ่ล่ะค่ะลูกก็เด็กน้อยแม่นบ่แม่นขาบ่ขาก็ซ้ำมาเถาะอยู่นี่นะต้องส่วนเราบ่อยู่บ้านเนี่ยแค่บ่อยู่บ้านหนึ่งชั่วโมงน่ะพี่น้องจ๋าสมมุติยายจิตมีลูกน้อยเนาะสามขวบจั่งซี้นะส่วนยายจิตไปซื้อของกับข้าวน่ะมีผู้ใดอยู่บ้านน่ะต้องเอาลูกไปนำถ้าบ่เอาลูกไปนำก็ต้องให้คนอื่นมาเลี้ยงให้ให้คนอื่นที่เขาบรรลุนิติภาวะเด้พี่น้องมาเบิ่งให้น่ะบ่แม่นว่าให้ลูกอายุสิบสาม สิบสี่ลูกข้อยเองมาเบิ่งบ่ได้อืมกฎหมายประเทศข้อยอยู่อืมบ่ได้ ข้อยบ่เคยปล่อยให้ลูกอยู่ผู้เดียวจักเทื่อ แต่น้อยเด้พี่น้อง ว่าลูกข้อยสิอยู่ผู้เดียวได้เนี่ย ลูกข้อยอายุสิบหกพู้นจั่งอยู่ผู้เดียวได้กฎหมายอยู่เนี่ย อืมสิบสองสิบสามยังเบิ่งเขาอยู่ บ่ได้ค่ะยิ่ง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 สามขวบเนี่ยเป็นไปบ่ได้ที่เราปล่อยลูกไว้จั่งซั้นนะ ประเทศข้อยเด้อข้อยเว้าถึงประเทศข้อยประเทศอื่นข้อยบ่รู้ ต้องมีคนเบิ่ง ต้องมีผู้ใหญ่เบิ่งอะนะ อืม ถ้าบ่มีคนเบิ่งก็เอาไปนำจั่งซี้นะ กฎหมายคนละประเทศเนาะค่ะเนาะมันบ่คือกัน เอากินไปกินมาเบิดพี่น้องขาทั้งเว้าทั้งกินน่ะเบิดอีหลี เบิดแล้วค่ะ เบิดแล้วยังแต่ไอ้เส้นไอ้ เส้นอิหยังล่ะทั้งเส้นตอนบักหุ่งขนมเส้นเบิดแล้ว อันละพี่น้อง มันบ่ว่าเพิ่นสิตัดสินออกมาจั่งใด ถ้าหาผู้ร้ายบ่ได้ถ้าเพิ่นตัดออกมาว่า ประมาททำให้ลูกแก่ความตายก็ต้องมีข้อผิดพ่อแม่มีข้อผิดเด้อพี่น้องฟังคักๆเด้อ คิดเก็บพิจารณาให้ดีเฮาน่ะ อืมน่าจะออกมาแบบใด ถ้าบ่มีผู้ต้องสงสัยแล้วน่ะ ก็มีอันเดียวที่ได้ออกได้เนาะ ประมาทแล้ว เห็นบ่หรือจั่งใด ถ้าคนรับแพ้บ่ได้เนาะรับบาปบ่ได้น่ะ มีแต่ข้อหาประมาทนั่นแหล้วยังอันเดียวน่ะ สำหรับประเทศข่อยนะ ประเทศข่อยข้อหาประมาททำให้ลูกเกิดแก่ความตาย สอง ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียว ตามลำพังผิดกฎหมายอีก บ่ได้อีก ประเทศข่อยเนี่ยโอ้คัก ทั้งบอกทั้งกินมันก็บ่มันเท่าใดดอกพี่น้องคะมันเจ้าพวกเจ้าไปหาเปิดเบิ่งโลดหนังน่ะ อยากให้เบิ่ง เบิ่งแล้วเราจะได้เห็นให้ความสำคัญค่ะ ความซื่อสัตย์เรารักษาไว้ดีๆ อืม หายากคนซุมื้อน่ะ ซื่อสัตย์ต่อเจ้านายซื่อสัตย์ต่อหน้าที่น่ะหายาก ซุมื้อนี้นะคะ ถ้าเจอแล้วก็เก็บไว้ดีๆ โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องผมบอกทั้งกินเบิดแล้ว อืม อืม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงที่นี้นะค่ะเด้อยิ้มแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิดแล้วเด้อเนี่ย เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ